การเลือกใช้งานปลั๊กพ่วงไฟสำคัญมากๆ เพราะว่าสาเหตุอัคคีภัยหลักๆ เลย เกิดมาจากตัวปลั๊กพ่วงไฟนี่แหละครับ และตัวที่ผมเลือกใช้งานเป็นประจำก็คือตัวปลั๊กพ่วงไฟของ ONESAM รุ่นนี้ ซึ่งรุ่นนี้เขาจะรองรับไฟสูงสุดได้ถึง 2,300 วัตต์ และที่สำคัญเขาผ่านการรับรองมาตรฐานมอกเรียบร้อยแล้ว ปลั๊กไฟรุ่นนี้เขาจะให้ที่เสียบไฟมาถึง 4 ช่องแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญเขามีที่ปิดรูไม่ให้เด็กเอานิ้วแหย่แบบนี้ให้เรา และพอร์ต USB เขามีให้ถึง 8 พอร์ต และพอร์ต PD จำนวน 2 พอร์ต และยังมีสวิตช์ควบคุมการปิดเปิดมาให้เราแบบนี้ด้วยครับ และวัสดุของปลั๊กพ่วงไฟทั้งหมดจะเป็นตัวที่ติดไฟได้ยาก จะช่วยลดปัญหาเรื่องของอัคคีภัยได้เป็นอย่างดีเลย และหัวของสายไฟของเขาจะเป็นแบบ 3 ขา ซึ่งจะมีสายกราวในตัว ตัวสายจะมีความยาวทั้ง 2 เมตร แล้วก็ 5 เมตร ซึ่งเราสามารถเลือกใช้งานได้ รุ่นนี้เขามีการรับประกันให้ถึง 1 ปีเลย ถ้ามีปัญหาทางร้านเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยครับ ถ้าเทียบเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพสเปคเดียวกันตัวนี้ถือว่าถูกกว่าเยอะมากๆ ถ้าใครที่สนใจอยากสั่งเอาไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ตรงตะกร้าซ้ายมือตรงนี้ ทุกคนกดดูราคาแล้วก็ส่วนลดได้เลยครับ